สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาสุ่มมันนี้นะครับผมสุ่มของฟรีนะที่มันแจกกันเนี่ย แป๊บแป๊บขอปิดการแจ้งเตือนแป๊บ ปิดตรงไหนวะ อ่ะ โอเคครับผมมาต่อกันนะเราก็อยู่นี่นะ ที่เราเก็บเอาไว้ผมก็เก็บมาหมดแล้วนะครับผมนี่ เก็บมาทุกที่ทุกทางนะวันนี้เราจะมาสุ่มกันนะครับผมสิบห้าใบนะว่ามันจะมีอะไรบ้าง สิบห้าใบมันจะมีอะไรบ้าง มันจะมีอะไร beckenbauer จะออกหรือเปล่า นะผมขอแบ็คเคนปะไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปต่อกันเลย ปะ คลิปยาวครั้งแรกนะผมไม่ออก ไม่ออกนะสามดาวแล้ว ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วไปกันต่อ โอ้โหไม่ออกอีกแล้ว ไปไปกันต่อเร็ว มีสูตรไหม กดหนึ่งครั้ง แล้วก็ไปฮะ เฮ้ยใช่หรือเปล่าไม่น่าใช่ สีแปลกๆไม่ใช่ไม่ใช่ เลสซอนใช่ไหมเกตเกตเกตซอนเกตซอน ไปอย่างรวดเร็วฮะ โอ้ไม่ออกอีกแล้ว โอ้ คนไทยคนไทยด้วย ใช่นะฮะ พีรวัตร ใช่อะพีรวัตร ไป โอ้ไม่ออกอีกแล้วออกยากจัง ออกผมเถอะออกให้ผมเถอะขอร้อง ออกผมเถอะ เนี่ย เอาฟองโซเดวี่ก็ได้ สองคนเนี่ยมาเถอะข้างล่างนี่ไม่เอาละเอาแต่ข้างบน เอาเธอคนเดียว โอ้โหไม่มาละ ขอได้ไหมขอได้ไหม ไป โอ้โหไม่มาละ มาหน่อยนะ มาหน่อย พี่ไม่ออกให้ผมสักทีอะพี่ โอ้โหไม่มาละ ออกให้ผมเถอะนะออกให้ผมเถอะ นะเนี่ยออกให้ผมเถอะ เนี่ย เฮ้ย สีแปลกๆไม่หรือเปล่า ไม่น่าใช่เคลีกแล้ว ออกให้ผมเถอะ อยากได้อะ อัลฟองโซเดวี่ก็ได้โอ้โห ออกหมดยกเว้นสี่ตัวบน ออกให้ผมเถอะ หกใบสุดท้ายแล้วเนี่ยฟ้าก็ร้อง ออกให้ผมเถอะ เนี่ย อัลฟองโซก็ได้ ใครก็ได้เอามา โอ้โหไม่ออกไม่ออก อยู่ไหน เฮ้ยไม่ออกจริงดิ เฮ้ยหนึ่ง สอง สาม เหลือสี่ใบอ่ะสี่ใบ โอ้โหไม่ออก โอ้โหตัวนี้ ได้ไหม ยังไงตอนเนี้ย นี่ผมก็ดูหมดแล้วฮะ เฮ้ยจริงด้วย เปลี่ยนทีมครับเปลี่ยนทีม เปลี่ยนทีมเลย ใช่บาเยิร์นหรือเปล่านะเมื่อกี้ เปลี่ยนเลยฮะเปลี่ยนเลย ขอนะบาเยิร์นแล้ว ไป ไปกันต่อ โอ้โหไม่มา โอ้โห พี่ไม่มาที่ไม่ดี ออกหมด พี่ไม่ออกคนเดียว โอ้โหดู ออกหมดเหลือแต่โอ้หลุยส์ซัวเรสก็ได้ ไม่เอาไม่เอา เนี่ยโอ้โห เหลือแต่ละตัว เนี่ยสองคนเนี้ย ใครก็ได้มาเถอะ beckenbauer beckenbauer ออก ออกเถอะนะพี่ขอร้อง โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า beckenbauer โอ้ยใช่ใช่ใช่ นี่ beckenbauer ฮะ หืมภาพสวยสดงดงาม หืม นี่อะมง นี่ beckenbauer ก็สวย เดี๋ยวผมจะมาสอนอัพนะพี่น้องท่านผู้ชม ออกสักที ออกสักที สุดยอดฮะ เปลี่ยนเป็นอันนี้ก็ออก โอ้โห สุดยอด สุดยอด ไอ้ดีใจละ ดีใจแล้วที่ออก เอาฟองโซ่ก็ได้ไหม เอาฟองโซ่อีกตัวนึง เอาฟองโซ่คนสุดท้าย อายุน้อยเลย ยี่สิบสามปี เอาฟองโซ่มา เอาฟองโซ่มา ลงมานะ เอาฟองโซ่ ไป โห สีสันสวยงาม ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ฮะ แล้วก็ทำภารกิจสำเร็จแล้ว น้องไปขึ้นเราเลย โอเคฮะ ก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อย ไปดูหน่อยซิ มีแต่คนหมดอายุ เดี๋ยวนะ ไปไหนอะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ไปไหน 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 นี่ เออ ไม่ใช่ ไหนวะ เฮ้ย มีไหนอะ เฮ้ย เจอละ นี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอามาใส่ให้ ใครออกก่อน อ่ะ เดี๋ยวนะ เอานี่ออกแล้ว นี่ใส่แทนขวาแล้ว นี่โคตรสวย เดี๋ยวผมจะมาสอนอัพนะครับผม อันนี้ก็เล่นได้กลางรับ กลางรับก็เล่นได้นะ กลางรับก็เล่นได้ แปดสิบแปดเหมือนกัน แต่อันนี้ต้อง โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม เดี๋ยวผมจะสอนอัพ beckenbauer อีกทีหนึ่งแล้วผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ